สวาสดีทุกคนตอนนี้พบกับอาซนทีมซาร่าเข้าห่วมงานมหกรรมกีฬาซีเกมส์แข้งที่3ชเวียยูซซอเวียดนามคัดเอาาวคนตามจำนวนที่เจ้าภาพซีเกมส์กำหนดให้ได้ขัดเอา3คนเพื่อเป็นตัวสมรองเพื่อเปลี่ยนแทนเวลาสุกเซอนประกอบมีดังนี้ว่าซารประตูมีอยู่3คนคนที่1ได้แก่เกียวอุรอดสวนนัองโซจากสโมสรกีฬาพันเตกองทัพคนที่2แสงอัมพรจากสโมสรกีฬาบานเตวิยงจันท์และคนที่3 ่ใส่สวาสวกจากสุมสรบ้านเตสางหน่อยส่วนกองลางประกอบมีดังนี้กาหันเพชรศิวิไลจากสุมสรกีฬาบันเตสน่อยและก็อนันตสาจากสุมสรกีฬาบันเตอิสระแล้วก็พุทธวงศ์วิไลจากสุมสรกีฬาบันเตอิสระและก็นาลงศิษจันทรังศรจากสุมสรกีฬาบันเตจัมปศักดิ์และก็เพชรอวันสมสนิจากสมสรกีฬาบันเตจศักดิ์ แล้วก็แอดเวงคําจากสโมสรกิฬาบันเตมาสเตเวนแล้วก็อิตาจัซีสุพัร์จากสโมสรกิฬาบันเตลวงพบางส่วนประกอบกลางประกอบมีดังนี้ด้วยพูตัสไซโคเจิญจากสูโมสรกิฬาบันเตสมุดประกันไทยลีสองแล้วก็พี่ทาก็มาธิราจากสูโมสรกิฬาบันเตนครปฐมไทยลีสองแล้วก็ชินากรกุมารีคําจากสูโมสรกิฬาบันเตลวงพบาง แล้วก็พัฒนาภูมิจากสมสรกีฬาบันเตอิสรแล้วก็ธนุทองเกียรติอารบจากสมสรกีฬาบันเตสงน้อยและรามูทองคําสวัสดิ์จากสมสรกีฬาบันเตจัมปศักดิ์และจันทวิไซคุณทุมพรจากสมสรกีฬาบันเตจัมปศักดิ์แล้วก็ก้วยเจ๋งหูผักตี้จากสมสรกีฬาบันเตจัมปศักดิ์แล้วก็ผู้เวียงภูมิสวัสดิ์จากสมสรกีฬาบันเตฟุกเยงจันแล้วก็บุญพระจารย์บุญกองจากสมสรกีฬาบันเตสังน้อย ส่วนกล้องหนาประกอบมีอยู่3า,ามคนนะคนที่หนึ่งวิชิตูด์มาเสนอจากสุมสร,รกีฬาบาเตชับปัตสักคนทีส่สองเอก้อยหลาสเจ้าจากยังสวาเนกีคนที่สามเจ้าหนี้เวียนระเสิอจากสุมสร,รกีฬาบนเตอเอสโตราส่วนตารางการแข่งขันบาเตทีมศาตสายมีดังนี้วันที่ส่วนทีมสาไทายก็ใส่นักเตะลูกศรอนหาคน ุยซีเกมไม่หาคนมีภัยกันแดดไปเบิร์กันเลยหนึ่งคือจนทานเคมดีนักเตะอ,อิยูซิโกปีจากสมุทรสอนโอบอูินซีเป็นนักเตะกองหลังสูงใหญ่ตัยวยหญยูซาสามทีโมโกลีและทีมสาสุนใหญ่สำหรับจนทาน, d, นเคเดนมดีแมนลูเคิงไทยเดนมาส์ตัวโคเตสตแมนวิลเลียนวิเดเซอร์จกสมุทรอนกาตาเฮอเอสซีไทยลีกนักเตะอซิกี ทีมีแม่เป็นคนไทยส่วนพอเป็นคนสวีเดนส่วนสไตล์การล่นกองกลางบ็อกซูบ็อกส่วนคนที่สามแนเบนเดวิดจากสูมโมรอนออฟฟอร์ดยูไนเต็ดเบนเดวิดเป็นลูกเคึ่งไทยอังกฤษอายุ18ปีส่วนคนที่สี่แมนเพตซิสกุสตาซอนจากสุโมซอนเชียงไม่เอฟซีเป็นนักเตะจากยุโรปใหญ่มาสู่ไทยสไตล์การล่นแมนกองหน้าอายุ20ปีด้วยภาตซิเป็นหลูกสอดไทยสวีเดนส่วนคน,น,น,นที่หาแมนคนสุดท้ายนั่เอง นี่พีพัดสุวรรณเพชรจาาสมศรนเอสโตริเขาเป็นนักเตะที่มีสายเหลือไทยแท้เคยดินห้ทูบแบงคอกจากนั้นก็ย้ายไปสู่ยุโรปส่วนทีมศาตล่าและทีมสาตไทยแมนอยู่สายเดียวกันนั่นเองแน่นอนสำหรับทีมชาล่าเมื่อเจอกับทีมศาตไทยสิ่งที่ควรระวังนะคือลูกก้าอากาศลูกฟีคิกแล้วก็ลูกเปิดมุมเพราะว่านักเตะของบวกเขาหลวนแต่เป็นนักเตะที่มีความสูง ว่วนทิมสอลา่าไาายต้การคุ้มทีมของโค้ชไม่เคลนไววโกเมนได้เดินทางไปที่ประเทศเวียดนามนาไปทีมหอยในวันที่4พฤษภาคมนี้